บาทกราบสวัสดีแม่เอาบองปูนกรุบกรุบเคนีย และนี่คือหัวเชื้อที่เราเลี้ยงไว้นะครับโดยการใช้ขี้หมูนะครับขี้หมู ที่เป็นก้อนๆนะครับไม่ใช่ขี้หมูหมักแก๊สนะครับ ตัวนี้ต้อง ต้องดูดีๆนะครับขี้หมูที่ใช้นี่เป็นขี้หมูก้อนๆซึ่งก็มีขายทั่วไปนะ นี่คือผ่านไปแล้ว สองวันนะครับสองวันเข้าวันที่สามนะครับ ดูนะฮะนี่ กลุ่มจุลินทรีย์จำพวกเชื้อรานะครับมันจะขึ้นบริเวณด้านหน้าก่อน นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะกินยังไปไม่ถึง ถ้าเราปล่อยตามธรรมชาตินะครับปล่อยให้มันเดินเองเนี่ยมันก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับ มันจะ ทำการย่อยสลายและขยายพันธุ์ลงไปเรื่อยๆแต่ ดูนะครับเพื่อความไว นะครับใครมีเวลาเราก็แค่ทำแบบนี้ครับ นี่ นี่เห็นไหม ตรงไหนที่ชื้นจัดๆเนี่ยนะครับ มันก็จะช้าหน่อย นะครับขอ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 บนี่เห็นไหมนี่ขอบขอบ ขอบขอบที่ชื้นไม่มากนะครับมันก็จะ ทำงานได้ดี ที่เหลือนี่นะครับเราก็แค่ช่วยคลุก นี่ ร้อนมากนะครับ นี่ จุลินทรีย์กลุ่มเชื้อราพวกนี้นี่ ใช้น้ำเยอะในการดำรงชีวิตนะครับ แต่ว่า ใช้น้ำเยอะก็ไม่ใช่น้ำแฉะนะครับเป็นน้ำพอหมาดๆเมื่อมันเจริญเติบโตไปเนี่ยนะครับมันจะเกิดความร้อนอย่างมากเลยนะครับ เกิดความร้อนอย่างมากเลยเอาเทอร์โมมิเตอร์มาวัดเนี่ย อุณหภูมิ ไม่ต่ำกว่าสี่สิบองศานะฮะที่เกิดขึ้นในกอง หัวเชื้อพวกนี้ นี่ เราคลุกช่วยมันแบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะเจริญเติบโตไวขึ้น นะครับไวมาก ไปทั่วกองไวมากดูนะฮะนี่ เห็นไหม นี่ นี่คือ วิธีการ เลี้ยงมันนะครับ นี่เห็นไหมเราดูขอบขอบเนี่ย มันจะเจริญเติบโตได้ดีมาก ตามขอบในส่วนตรงใจกลาง ความร้อนที่สูงความชื้นที่ยังมากอยู่เนี่ย มันก็จะค่อยๆเจริญเติบโตเข้าไปไม่ใช่ว่ามันไม่โตนะ ถ้ามันไม่ใช่น้ำท่วมจริงๆนะครับมันจะค่อยๆเจริญเติบโตเข้าไป นะครับ ถ้าเรามีเวลาเนี่ย มันไม่ใช่หนักหนาสาหัสอะไรนะครับถ้าเรามีเวลาเราก็ช่วยคลุกผสมแบบนี้ นะครับ เพื่อให้มันเข้าไปทั่วถึงแล้วมันจะไวขึ้นนะครับ หัวเชื้อของเราจะเต็มพื้นที่ได้ไวขึ้น นะครับ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็ปิดไว้นะครับเอากระสอบปิดไว้ ในลังโฟมแบบนี้นะครับไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ฝาโฟมแบบนี้ ปิดมิดชิดนะครับ แบบนี้ ไม่ดีครับ เพราะว่าไอน้ำที่ระเหยขึ้นมาเนี่ย มันก็วนเวียนอยู่ในนี้นะครับมันจะเกาะอยู่ที่ใต้ฝาและมันก็จะไหลลงไปในนี้ ความชื้นก็ยังคงเฉอะแฉะอยู่ในนี้อยู่ตลอดเวลาการทำงานของกลุ่มเชื้อราพวกนี้ เมื่อเจอน้ำที่หยดใส่เข้าไปเป็นน้ำเปียกแฉะเนี่ยมันจะโตไม่ดี แต่ถ้าเราเอา เนี่ย คลุมเลยแบบนี้นะครับ ความชื้นมันจะระเหยทิ้งไปด้วยนะครับ มันจะไม่ทำให้ ในกล่องเราเนี่ยมีความชื้นที่มากเกินไป จุลินทรีย์กลุ่มนี้จะโตได้ดีมากดูนี่นะครับ นี่ เห็นไหม นี่ครับ เนี่ยมันจะค่อยๆไล่ลงไปดูนะครับ เนี่ยมันจะค่อยๆไล่ลงไปข้างล่าง ที่เหลือข้างล่างถ้าเราอยากให้ไวแล้วก็เนี่ยคลุกเคล้าให้ นะครับ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะครับปิดฝาทิ้งไว้ ปิดแบบนี้คลุมไว้แบบนี้เฉย อย่าลืมนะครับ การเลี้ยงหัวเชื้อแบบนี้นี่เลี้ยงในที่ร่มนะครับ ไม่ได้เอาไปตากแดดนะครับเลี้ยงไว้ในที่ร่มนะครับความร้อนไม่ต้องกังวลเพราะว่าโดยตัวมันเองเนี่ยมันจะร้อนจัดเลยนะครับเวลามันทำงาน มันจะใช้น้ำได้อย่างมหาศาลเลยมันจะไล่ความชื้นออกจากวัตถุดิบของเรานะครับ ให้แห้งไวขึ้นพอแห้งไวขึ้นจุลินทรีย์จะทำงานได้หลากหลายมากกว่าเดิมดีกว่าการเปียกแฉะเป็นน้ำนะครับ นี่คือข้อดีของหัวเชื้อจุลินทรีย์แบบนี้ นะครับ แต่ผมเห็นนะครับว่าบางคนพอมีหัวเชื้อแบบนี้แล้วนี่นะครับ พอได้หัวเชื้อแบบนี้แล้วนะครับ กลับ เอาไปเลี้ยงลงน้ำ แปลกใจไหม เฮ้ยทำไมเราต้องไปเลี้ยงลงน้ำล่ะ มัน มันคืออะไร เพราะว่าเราร่ำเรียนมาเนี่ยเราเก็บหัวเชื้อจากป่าใช่ไหม เนี่ยเก็บหัวเชื้อจากป่า แล้ว เราก็เอาไปเลี้ยงลงน้ำ อาจารย์ท่านสอนมาแบบนั้น เราเลี้ยงจุลินทรีย์จาวปลวกได้ขาวๆแบบนี้ เราก็เอามันไปลงน้ำ อืมเราอาจจะติดนะครับแบบ อี เอ็ม ที่ว่า อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นกลุ่มแบคทีเรียโดยเฉพาะเลยนะครับเชื้อราเนี่ยแทบจะไม่มี อี เอ็ม ที่เขาขายเป็นแกลลอนเป็นน้ำเนี่ยเราอาจจะติดพวกนั้นเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขา เขาให้ความรู้ กับเกษตรกรเรื่องการใช้หัวเชื้อมาก่อน ฉะนั้น เรื่องจุลินทรีย์นี่เราต้องยอมรับว่า อี เอ็ม เนี่ยนำมาก่อนพอนำมาก่อนเนี่ยเราก็ติดว่า เลี้ยงจุลินทรีย์เลี้ยงหัวเชื้อเนี่ยจะต้องเลี้ยงแบบน้ำ พอเรา คิดจะทำเองปั๊บ เราได้หัวเชื้อจาวปลวกเราได้หัวเชื้อ ต่างๆมาเราก็คิดแต่จะเอาลงน้ำ ผมให้แนวคิดอย่างนี้นะครับว่า เราเลี้ยงมัน <laughs> เราเลี้ยงหัวเชื้อเนี่ย เราก็เลี้ยงบนโคกแบบนี้ไม่ได้ใช้น้ำเยอะพอใช้น้ำเยอะมันเจริญเติบโตไม่ดีทำไมเราต้องเอาไปลงน้ำ แต่ถามว่าที่ใช้ใช้กันมามันได้ผลดีไหมมันก็ได้ผลดีระดับหนึ่งเลยนะครับ บางคนก็คงบอกว่าพอใจมากเลยกับการเอาหัวเชื้อขาวๆแบบนี้ไปเลี้ยงลงน้ำ แต่สำหรับผมผมก็เคยทำนะครับผมเคยทำแบบนั้นนะครับ จน ไม่ทำแบบนั้นแล้วนะครับ เมื่อผมได้หัวเชื้อจุลินทรีย์แบบนี้นะครับ นี่ เมื่อมันเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจนมันแห้งนะครับมันแห้งด้วยตัวมันเองนะ แห้งแบบนี้นะครับได้เป็นก้อนแบบนี้ นี่ นี่แห้งจนไม่มีความชื้นแบบนี้แล้วผมก็เก็บไว้แบบนี้แหละครับ เนี่ยเก็บไว้ใช้แบบนี้เลยนะครับแบบแห้งๆนี้เลย เหมือนพวกเชื้อพอดอที่เขา แจกให้เราเป็นซองเป็นแบบแห้งนะนั่นนะครับไม่ต้องไปเก็บแบบน้ำ เวลาจะใช้นะครับ เวลาจะใช้เราก็เอาไปผสมกับวัตถุดิบเลย นะครับไม่ต้องไปเลี้ยงลงน้ำนี่คือวิธีการของผมนะ ส่วนของคนอื่น จะเอาหัวเชื้อขาวๆแบบนี้ไปลงน้ำก็ ไม่เป็นไรทำได้นะครับเพราะว่าทำกันอยู่แล้ว แต่ผมอยากจะย้ำอีกทีว่า เราเลี้ยงหัวเชื้อที่เป็นเชื้อราแบบนี้เนี่ยนะครับ เราเลี้ยงแบบแห้งเราเลี้ยงแบบโคก เราเลี้ยงหัวเชื้อเราไปเอามาจากป่าเราไปเอามาจากจาวปลวก มันก็อยู่บนโคกนะครับมันไม่ได้เกิดในน้ำตัวจาวปลวกขาวๆน่ะมันก็อยู่บนโคก ทำไมเรา ได้มันมาแล้ว เราถึงเอาไป เอาไปลงถังใส่น้ำให้มันมันก็เหมือนเอาคนว่ายน้ำไม่เป็นไป กดจมน้ำนะครับ ผมคิดอย่างนั้นนะ ผมอาจจะคิดผิดก็ได้ นะครับแต่ผมลักษณะวิธีการทำงานของผมคือ เราดูตามธรรมชาติแล้วเลียนแบบธรรมชาติ มันโตแบบไหนแล้วก็เลี้ยงแบบนั้น จุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยมันโตในรังปลวก มันโตบนโคกปลวกไม่เกิดในน้ำ นะครับปลวกไม่ได้เกิดในน้ำจาวปลวกขาวๆนั่นก็ถ้าอยู่ในน้ำมันก็ไม่เป็นขาวๆเพราะว่ามันเกิดไม่ได้ นะครับ แต่ทำไมถึงเวลาเลี้ยงมาแล้วเนี่ย เขาถึงเอาไปลงน้ำกันอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ หรืออาจจะติดแต่ว่าที่มันได้ผลดีเนี่ยเพราะว่ามันยังมีพวกแบคทีเรียอยู่นะครับ แบคทีเรียที่สามารถเกิดในที่ชื้นแฉะได้แต่ไอ้จุลินทรีย์ กลุ่มเชื้อราขาวๆแบบนี้เนี่ยนะครับมันเกิดในนั้นไม่ได้ เมื่อเอามันไปลงกลุ่มที่โตได้ก็โตไปกลุ่มที่โตไม่ได้ก็เดี้ยงไปไงครับ แต่ว่าถ้าเราเอาเลี้ยงแห้งๆแบบนี้เนี่ยแบคทีเรียก็โตได้ จุลินทรีย์กลุ่มเชื้อราก็โตได้ ผมว่าผมว่าคนเดียวนะ มันดีกว่าเอาไปเลี้ยงลงน้ำเปรียบเทียบให้ฟังอีกทีว่าการเลี้ยงลงน้ำ ก็เหมือนกับการเอา ปลาเอ้ยไม่ใช่ เอาคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นน่ะโยนทิ้งลงน้ำอ่ะคุณว่ามันจะจมน้ำตายไหม มันก็จมน้ำตายมันไม่เกิดอยู่แล้วครับ นี่ ดูตามธรรมชาติที่เราไปเอามามันก็ไม่ได้โตในน้ำ ลองดูนะครับถ้าใครยังชอบเลี้ยงลงน้ำอยู่ก็เลี้ยงไป นี่คือวิธีการในการเลี้ยงจุลินทรีย์ในแบบของผมนะครับใครอยากจะทำตาม อย่าทำตามเลยนะครับมันดีมาก <laughs> ล้อเล่นทำตามได้นะครับแต่ไม่ต้องมาเรียกผมว่าอาจารย์นะครับผมไม่ใช่อาจารย์ ผมเป็นเพื่อนกันกับพวกคุณนี่แหละนะครับนี่ดูนะครับ พอเรามีหัวเชื้อจุลินทรีย์แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเก็บใส่ถุงเก็บใส่ซองบดให้ละเอียดก็ได้นะครับ เก็บไว้ใช้ไว้ส่งให้เพื่อนเอาไว้ขายให้เพื่อนก็ได้ ขายแพงๆไปเลยนะครับนี่ ของมันดี <laughs> ใครอยากซื้อผมบอกผมจะขายแพงๆให้อุตส่าห์สอนให้ทำก็ยังจะมาซื้ออีก แต่ก็ตั้งใจจะทำขายนั่นแหละ ดูนะครับ พอเรามีหัวเชื้อขาวๆตุนไว้แบบนี้แล้ว ต่อไปเวลาที่เราจะต่อเชื้อเราก็ไม่ต้องไปเริ่มหาขี้หมูแบบ ตามตลาดมาอีกแล้วนะครับเราก็ใช้ไอ้หัวเชื้อตัวนี้แหละเวลาใช้อย่าใช้หมดแบ่งไว้เหลือไว้หน่อยนะครับ เหลือไว้หน่อยเอาไว้ขยายเก็บไว้ใช้อีกดูนะครับผมก็นี่ เมื่อคืนนะครับก็ไปหาเอาเศษอาหารมาอีกแล้วนะครับนี่ไปโรงแรมโรงแรมแห่งหนึ่งเขาทิ้งข้าวแบบนี้แหละพอดีมีเปลือกไข่ด้วยก็ขี้เกียจจะเลือกออกนะครับผมจะเลี้ยงทั้งเปลือกไข่นี่แหละ เมื่อเรามีหัวเชื้อแบบนี้ผมก็นี่เลยเอามาเทใส่เลย เพื่อจะต่อเชื้อให้มันได้ปริมาณมากขึ้น เทแบบนี้ นะครับ นี่ครับผมก็เอาหัวเชื้อตัวนี้เนี่ยนะครับมาผสมกับข้าวนี้อีกผมไม่ได้ใช้รำนะครับ แถวนี้ไม่ค่อยมีรำขายแต่ว่าผมกินข้าวผมมีข้าวผมมีเศษอาหาร แต่เท่าที่ทำมาเนี่ยไม่เคยหุงข้าวใส่โดยตรงมีแต่ไปเก็บข้าวในถังขยะ มาขยายนะครับ แน่นอนแถวนี้เขากินข้าวเหลือเยอะนะครับ ก็เท่านี้เองแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เก็บทิ้งไว้ ครับผมคลุกเคล้า ข้าวกับหัวเชื้อนะครับไม่ใช่คลุกเคล้าข้าวกับขี้มูลสัตว์ธรรมดาแล้วนะครับ หัวเชื้อที่ผมทำได้เก็บไว้ผมอยากเพิ่มปริมาณหัวเชื้อผมก็แค่เอาข้าว มาคลุก แล้วก็ไม่ผสมน้ำเลยนะครับ อาศัยความชื้นที่มีมากับข้าว นะครับเพราะว่าข้าวที่เก็บมามันมันเปียกน้ำมันแฉะ ไม่ต้องพรมน้ำเลยนะครับหรือถ้าข้าวใครมันร่วนเกินไปมันแห้งเกินไป ก็เอาน้ำมาพรมใส่ได้เพื่อเพิ่มความชื้นให้มันหน่อยไม่ต้องเปียกมาก นะครับนี่ ผมก็ได้หัวเชื้อเพิ่มขึ้น ง่ายๆเท่านั้นเอง นะครับ นี่ ใส่ ถามคนว่าเอ๊ะทำไมต้องใส่ลังโฟม ก็มันมีโฟม คือมันมีโฟม โฟมเก็บมาจากขยะหมด จำคอนเซปต์ผมไว้นะครับ การทำปุ๋ยของผมเนี่ยเป็นการแปรรูปขยะ ไม่ใช่เป็นการเอาของที่มันมีค่าอะไรมากอยู่แล้วเนี่ยเอามาทำ ส่วนมากจะเป็นขยะที่เขาจะทิ้งนะครับไม่ใช่ส่วนมากทั้งหมดเลยนะครับ เป็นขยะที่เขาจะทิ้งแล้วก็เอามาแปรรูปให้เป็น ปุ๋ยที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับนี่ ดูนะครับผมฝากแง่คิดปิดท้าย เรื่องการเลี้ยงหัวเชื้อจุลินทรีย์และการใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ประเภทนี้นะครับ เราเลี้ยงมันแบบนี้ ดู เราเลี้ยงมันแบบโคกแบบนี้นะครับมันอุตส่าห์เกิดเป็นใยแบบนี้ เนี่ยนี่ อุตส่าห์เกิดเป็นใยสวยๆให้เราแบบนี้นะครับบนโคก เห็นไหมเนี่ย เต็มไปหมดเลย นี่ เราเลี้ยงจุลินทรีย์จาวปลวกเราไปเอาแม่พันธุ์มันมาจากโคก แล้วก็อุตส่าห์มาเลี้ยงเป็นก้อนเป็นแบบโคก พอจะใช้จริงๆเราเอามันไปแช่น้ำผมว่า มันแปลกๆนะครับมันแปลกๆมันสวนทางกับ การเจริญเติบโตมันผิด กับธรรมชาติของมัน ส่วนถ้าทำแล้วได้ผลดีก็ไม่เป็นไรครับ ก็ทำได้แต่ในแนวคิดของผมคือ เฮ้ยเราเลี้ยงแบบโคกแบบนี้แหละให้มันอยู่โคกๆนี้แหละเวลาใช้ก็ใช้แบบโคกๆนะครับเอาไปคลุกเศษอาหารเอาไปคลุกกับเนื้อปลาแบบโคกๆเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อี พี ต่อไป หลังจากที่ได้หัวเชื้อจุลินทรีย์ขาวๆแบบนี้แล้ว มาดูนะครับว่าเอาไปใช้งานยังไง สำหรับคลิปนี้จะจะฝากหัวใจเรื่องนี้เป็นสำคัญเลยนะครับ ฝากให้คิดเฉยๆนะฮะส่วนใครดูแล้วคิดว่ามัน เอาไปเลี้ยงน้ำมันก็ดีมากอยู่แล้วก็ทำต่อไปได้สำหรับผมผมไม่ นะครับผมเลี้ยงมันแบบโคก เก็บมันแบบโคก และใช้ก็ใช้แบบโคกซึ่ง ดีอย่างนี้เลย นะครับ บาท กราบสวัสดีแม่เอาบางปูนกรุบกรุบคะเนีย